ครับ พระสงฆ์มาติกาเรียบร้อยนะครับเนาะ ลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับ ได้มาวางผ้าบังสุกุล ผ้าไตรบังสุกุลเป็นครั้งสุดท้ายครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่บุญกุศลนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับเนาะ เป็นบุญเป็นกุศลให้กับจิตดวงวิญญาณของผู้วายชนม์นะครับ ขอเรียนเชิญลูกๆ นะครับ น้องอาพิชาพร้อมสามีนะครับเนาะ ครับ ท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญป้ออาจารย์อดิศักดิ์ สายตึงนะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณพ่อสมบูรณ์ สายวงศ์เทือกนะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญท่าน สท.อุเทน อินนันชัยนะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัคร สท. นางสาวสุภสิน เชือกคำลือนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัครนะ สท. เสาแก้ว สุขมอยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ว่าที่ผู้สมัคร สท. นิคม บุญเรืองนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์สน ราชสีห์นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทิม อินยาศรีนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่วันดี รณชิต วิสิทธิ์ศักดิ์นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญ ครับ ว่าที่ผู้สมัครเลขานายกนะครับ คุณจักรพงษ์ วงศ์ฟูนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัคร สท. นะครับ นางสาวปริญญา เผ่าปัญญา ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัคร สท. คุณเกียรติพงษ์ วงศ์สุภา นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญคุณมาลัย ช่วยกิตินะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ออนอนงค์นะครับ เหลือง ครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญคุณเยาวเรศ คำแสนนะครับ มาจากในเมืองนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่อารีรักษ์ ปัญญาดิษฐ์วงศ์นะครับ ขอเรียนเชิญคุณเครือวรรณ ตมวงศ์นะครับ ขอเรียนเชิญคุณรัชนีกร วงศ์เจริญทรัพย์ ขอเรียนเชิญคุณนภารัตน์ นพสิริรัตน์นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ปนัดดา นพคุณนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์นิภาพร ฟองเขา ฟองทานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์วันเพ็ญ พวงมาลัยนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์นฤมล พูลวิริยะนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ว่าที่ผู้สมัคร สท. นะครับ เมธิน สายอินตะนะครับ ท่านผู้ใหญ่เมธิน สายอินตะ ขอเรียนเชิญนะครับ ต่อไปขอเรียนเชิญปี้น้อง ตบ นะครับ ขอเรียนเชิญ สตบ ศรีรามเขียวเขื่อน ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญ สตบ. เกษม สายมูล ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญ สตบ. สมศักดิ์ ชัยวงศ์ สตบ. เจริญพงษ์ ลองชัย สตบ. เสาคำ วงศ์จินนา สตบ. สงกรานต์ ทองน้อยวงศ์ สตบ. แดง ใจจริน สตบ. สังวาลย์ สายสุญญา สตบ. สมพร เครือฟั่น สตบ. แก้ว เขียวเขื่อน สตบ. กองใจ เขียวเขื่อนนะครับ สตบ. หน่อคำ วงศ์ปันติ สตบ. สุรินทร์ ขันนรินทร์ สตบ. นงคาน สุขมอย สตบ. ดวงใจ สุขมอย สตบ. รัตนา แก้วบัวดี สตบ. แสงเดือน เครือฟั่นนะครับ อันนี้ปี้น้อง สตบ. เฮานะครับ เรียนเชิญนะครับ ปี้น้อง อสม. คุณสร้อย ณ บางช่างนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุปนา วงศ์วันจันทร์นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญคุณดาวเรือง สายมูลนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสงบ เกตนอกนะครับ ขอเรียนเชิญคุณเครือวรรณ เกตนอก ขอเรียนเชิญคุณณัฐพล เกตนอกนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อจตุทิศ สายคำปัน ขอเรียนเชิญคุณแม่เตียน สายวงศ์เปี้ย ขอเรียนเชิญคุณแม่จิต เครือวงศ์ ขอเรียนเชิญคุณแม่ค้อน แก้วประภา ครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อรถ สายวงเปียนะครับ ขอเรียนเชิญคุณป้อหนานปวน ใจจริน ขอเรียนเชิญคุณพ่อถิ่น ใจมั่น ขอเรียนเชิญคุณป้อไฝ่ สายปุ๊ก ขอเรียนเชิญคุณวันเพ็ญ ปัญยศ ขอเรียนเชิญป้อสมบูรณ์ วงศ์สุวรรณนะครับ ขอเรียนเชิญคุณป้อยอด ยานุครับ ขอเรียนเชิญแม่ผล บุญสม ขอเรียนเชิญคุณแม่จันทร์สม สุขมอย
Vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ทางเจ้าภาพขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกผู้ทุกท่านนะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนวางผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก่อนที่เฮาจะเผาจะจี่ร่างอันไร้วิญญาณนะ เป็นวาระสุดท้ายนะครับ ต่อไปจะนิมนต์ จะเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ จำนวนหกท่าน วางไตรบังสุกุลนะครับ ไตรแรกนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สว่าง วงศ์ยะนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ไตรที่สอง ขอเรียนเชิญท่าน ผอ. มนัส นพคุณนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ไตรที่สาม ขอเรียนเชิญท่านดาบตำรวจสมพร สายวงศ์เทือกนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ไตรที่สี่ ขอเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกบุญจันทร์ สายมูลนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ไตรที่ห้า ขอเรียนเชิญว่าที่ผู้สมัครรองนายกนะครับ อาจารย์ปราโมทย์ สุรแสนนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ไตรสุดท้ายขอเรียนเชิญสารวัตรนพรัตน์ ธรรมวันตานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหกรูปนะครับ พิจารณาไตรบังสุกุลครับ
Vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ตางเจ้าภาพเนาะ ก็จะได้มอบปัจจัยส่วนหนึ่งคืนหื้อกับองค์กรในชุมชนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลกั๋นนะครับเนาะ มีก๋านมีงานขึ้นมานะครับ ตางชุมชนก็จ้วยเหลือตางเจ้าภาพนะ ตางเจ้าภาพก็ขอคืนนะ ส่วนหนึ่งนะ ไปพัฒนาชุมชนหื้อดีขึ้นต่อไปนะครับ รางวัลแรกนะครับเนาะ ก็จะมอบหื้อรางวัลตี้ใผได้อายุนะครับ 64 ปี๋ นั่นแหละ รอเปิ้นโปรยกำกำก่อนเนาะ ก่อนขึ้นนะครับ ได้ละ น่ะ น่ะ หันนะ หันก็เปิ้นได้รางวัลนะครับ เอาเจ้าภาพมอบกำเด้อ นะครับ น่ะ น่ะ ผู้โชคดี บ่ใจ้ใผตี้ไหนเนาะ <laughs> ปี้น้อง อสม. นะครับ ปี้น้อง อสม. นะครับ ปัจจัยซองตี้สองนะครับ มอบหื้อกับสมาคมงดเหล้านะครับ ในงานศพนะครับ ขอเรียนเชิญนะ ท่านประธานนะครับ สมาคมงดเหล้าในงานศพนะครับ ป้อสมบูรณ์ อันนี้เป๋นข้อตกลงเนาะ นะ มีก๋านมีงาน มีสมาคมขึ้นมานะครับ เจ้าภาพประหยัดทำจัดนักนะครับเนาะ ต่อไปมอบหื้อหน่วยกู้ภัยนะครับ หน่วยกู้ภัย ขอเรียนเชิญนะครับ มอบหื้อตำรวจบ้านนะครับ ฮะ เอากบมาเลยอีก อ่ะ นะครับ มอบปัจจัยทำส่วนนึ่งหื้อกับกลุ่มแม่บ้านครับ คณะกลุ่มแม่บ้านนะครับ ตั๋วแทนกลุ่มแม่บ้าน เรียนเชิญ ก็หื้อมาเอาซองก่อน บ่ต้องเอามาแต่อันนั้นน่ะ ฮะ นะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้เจ้าภาพนะ เปิ้นมอบหื้อโฆษกนะครับ โฆษกขอมอบต่อหื้อกับพัฒนาหมู่บ้านนะครับ กองทุนพัฒนาหมู่บ้านครับ ขอเรียนเชิญนะ ว่าที่สมัคร สท นะครับ เมกิน สายอินตะ เป๋นผู้รับมอบนะครับ หันหน้าไปตางปุ้นนะ หันหน้ามาผม กล้องมันอยู่ฝั่งปุ้นเนาะ ครับ ขอบคุณจัดนักนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ ครับ จะถ่ายรูปก่อ เป๋นตี้ระลึกก่อ ถ้าจะถ่ายก็ถ่ายช่วงนี้เลยเด้อ ก่อนตี้เฮาจะเคลื่อนศพขึ้นไปนะครับ จะถ่ายก็ถ่ายเนี่ย เป๋นตี้ระลึก
สุดท้ายแล้วนะ
จะมีวันนี้แถมวันเดียวอันนั้นน่ะ <laughs> แต่ว่าวันอื่นบ่ปะแล้วเด้อ <laughs> นะครับ สามเณร นะ ก็ถ่ายรูปกำนะ หัวหน้าใหญ่มาเนาะ จะได้ผ่อได้หันนะครับ รำลึกถึงคุณงามความดีของคุณยายนะครับ ได้เลี้ยงเฮามาตั้งแต่ออดแต่อ่อน แต่น้อยจ๋นใหญ่นะครับ เรียบร้อยหรือยัง ยังเตื้อ เอาไปเลยครับ ใผจะถ่ายไปเลยนะ เป๋นตี้ระลึกไว้ เฮาจะรำลึกถึงความหลังในวันหน้านะครับ บ่มีละ แม่ป้าแม่อานะครับ
กำ กำ หื้อกำ เดี๋ยวไปถ่าย
แมสลงลูก เอาแมสลง มิวเหรอ คุณสุศิลาเหรอ ปี้น้องเปิ้นถ่ายไปแล้วแหละ ปี้น้องเปิ้นถ่ายไปแล้ว
ขอเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติที่กำลังมานะครับ เข้ามาทางในได้เลยนะครับ
หนึ่ง สอง อาการเสีย หนึ่ง สอง แอลลี่ยืนดีๆ
เรียบร้อยเนาะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ครับ พี่น้อง ตบ. เฮาทุกผู้ทุกท่านนะครับ